หันไปเห็นอ้าว บิ๊กไบค์โอ้โหนี่ลากครั้งที่ 4เลยเหรอ ครั้งที่ 3โอ้โห บิ๊กไบค์ทำให้ดูทั้งสนามเลยนะของลากครบ4ครั้งเนี่ยได้โปรดนะครับ ทีมเชียงใหม่เอาขอเสียงตบมือดังๆหน่อยนะครับทีมเชียงใหม่เจ้าบ้านเจ้าบ้านแล้วนะครับ โอ้วันนี้นะ handler ย้ายไปสอนอยู่ที่อุดรยังบินกลับมาแข่งกับเรานะครับเนี่ย โอ้โหเฮ้ยเขาตบมือให้แล้วนะเว้ยเฮ้ย เร็ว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 บิ๊กไบค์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 บิ๊ก โอ้บิ๊กไบค์ โอ้อาจารย์ก็อุตส่าห์มานะครับนะพามาจากอุดรนะ หรือจะไปอยู่เวียดนาม เร็วบิ๊กไบค์เร็ว บิ๊กไบค์ ดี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 มาแล้วมาแล้วเร็วบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ทำได้บิ๊กไบค์ทำได้เร็ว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 บิ๊กไบค์เร็วบิ๊กไบค์เร็ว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  40.76บิ๊กไบค์มึงจะเล่นแบบนี้บ่อยดิวะเอ้ย
โอ้ยเลียเลีย หัวใจจะวาย
โอ้ย แม่เห็นใจอาจารย์ท่านหน่อย อุตส่าห์ทิ้งลูกศิษย์มาแข่ง